ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่ 56 เหนือที่โล่งผืนหนึ่งกลางป่า มุกแสงจันทร์10 กว่าดวง ถูกฝังไว้ตามกิ่งไม้โดยรอบ มอบความสว่างไสวทั่วบริเวณ หลังศึกใหญ่เมื่อคู่ มวลหมอกที่เข้มหนาถูกซัดกระจายไป ดังนั้น ทัศนวิสัยบนที่โล่งผืนนี้ค่อนข้างกระจ่างตา กลางที่โล่งมีคนอยู่ทั้งหมด4คน เป็นบุรุษ3สตรี1กลิ่นอายที่แก่งกล้าปล่อยออกมาจากตัวพวกเขา บอกได้ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนธรรมดา ยังมีบุรุษที่แต่งกายด้วยชุดสีเหลืองอีก1คน ตอนนี้เขายืนอยู่บนกิ่งไม้ สายตากวาดมองเบื้องล่าง หลังจากนั้นเขาก็พูดขึ้นมาว่า เพิ่มความเร็วขึ้นอีก บุรุษ3คนที่แต่งกายด้วยชุดสีเหลืองเหมือนกัน และบนหน้าอกก็มีตาสัญลักษณ์แบบเดียวกัน พอได้ยินคำสั่งจากชายชุดเหลืองที่บนกิ่งไม้ พวกเขาก็รีบรับคำ มอบจิ้งจอกขาวธงหลิงออกมาเถิด เรื่องจำพวกทารุณสตรีเพศ พวกเรามิใช่ไม่เคยกระทำ สตรีผู้นี้ยังคงกำกระบี่ไว้ในมือแน่น ชุดกระโปรงสีเขียวอ่อน ผมที่ยาวถึงหลัง มัดด้วยแพรไหมสีเขียว ต้องบอกว่าสตรีนางนี้มีรูปโฉมที่อ่อนวัยนัก เสี่ยวเหยียนไม่อาจลืมเลือนสตรีนางนี้ได้ สตรีผู้นี้ก็คือผู้ที่อำราจักรวรรดิเจียนหมาพร้อมกับยุนหยุน นาวหลานเยียนหลานนั่นเอง หลายปีผ่านมาต้องบอกว่านาวหลานเยียนหลานไม่เหลือเค้าโครงของความไร้เดียงสาเหมือนกับเมื่อปีนั้นอีกแล้ว ทุกอิริยาบถของนางมีเสน่ห์เย้ายวนใจทุกอย่าง สาวน้อยที่เย่อหยิ่งในตอนนั้น ตอนนี้ได้เติบใหญ่กลายเป็นสาวสวยสะพรั่งเรียบร้อย บนหัวไหล่ของนางหลานเยียนหลานนั้น มีจิ้งจอกขาวหิมะตัวหนึ่ง ท่าทางเชื่องมากๆ น่ารัก และตัวกระจิบริบ จิ้งจอกแบบนี้ มีพลังระดับพิฆาตต่อหญิงสาวมากมาย จิ้งจอกขาวตัวนี้ เหมือนกับว่ามันกำลังหวาดกลัว มันสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายฆ่าฟันจากบุรุษทั้ง3คน นาหลานเย็นหลานรู้สึกว่าทางจิ้งจอกขาวเนี่ยเกิดความหวาดกลัวขึ้นมา นางก็เลยเอามือไปลูบหัวมันเพื่อเป็นการปลอบ หลังจากนั้นนางกุมกระบี่เอาไว้แน่น รังสีกระบี่ถูกปล่อยออกมาจากนาง พร้อมกับคำพูดว่า เพ้อฝัน เฮ้อ เป็นหญิงงามที่หัวรั้นจริงๆ ด้วยพลังฝีมือระดับจักรพรรดิ5ดาวของเจ้า คิดหรือว่าจะหนีพ้นเงื้อมือพวกเรา3คนได้ รีบมอบจิ้งจอกขาวออกมาแต่โดยดี หาไม่แล้ว บุรุษชุดเหลืองคู่หนึ่ง จ้องมองนาหลานเยียนหลานด้วยสายตาที่เร่าร้อน พอได้ยินเสียงหัวเราะที่มีความชั่วช้าแบบนั้น นาหลานเยียนหลานก็ยิ่งมีความโมโหมากยิ่งขึ้น นางมั่นใจอย่างยิ่งว่าถ้า1ต่อ1นางสามารถชนะได้ แต่ถ้า3 ต่อ 1นางไม่สามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนเพราะก่อนหน้านี้นางปะมือกันก็เกือบเพลี่ยงพล้ำมาแล้วทั้ง3คนนั้นเป็นคนที่มาจากค่ายพักเดียวกันต่อสู้จึงรู้ใจกันเป็นอย่างดีบวกกับว่ายังมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้ลงมือคนผู้นี้ให้ความรู้สึกกดดันแก่นางอย่างมากถึงแม้ว่าเขายังไม่เคยลงมือแต่พลังที่ถูกปล่อยออกมาจากตัวเขาก็ทำให้นาหลานเยียนหลานรู้สึกหวาดกลัวแปลว่าคนผู้นี้จะต้องมีระดับพลังที่เหนือกว่านางอย่างมากแน่นอนสำนักตี้หลิงเป็นสถานที่ผลิตเศษขยะโดยแท้พอเห็นว่านาหลานเยียนหลานเนี่ยด่าชื่อสำนักของพวกเขาทั้งสามโดยตรงทั้งสามคนก็เริ่มเกิดความโมโหด้วยพลังฝีมือของพวกเขานับว่าเป็นอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของสำนักตี้หลิงเลยทีเดียวถึงแม้จะไม่เก่งกล้าเท่าถังอิงหรือแม่นางเฟิ่งก็ตาม แต่ก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้างอันที่จริงถ้าไม่ได้ต้องการใช้จิ้งจอกขาวธงหลิงพวกเขาก็จะไม่ทำวิธีการแบบนี้เพราะการเป็นศัตรูกับระดับจักรพรรดิ5ดาวคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีงามมากหรอกนะหลังจากนั้นทั้งสามคนก็มองหน้ากันพร้อมกับพยักหน้าพวกเขาตัดสินใจแล้วจะไม่พูดอะไรกับนางต่อไปตั้งค่ายกลเป็นรูปสามเหลี่ยมขังนาหลานเยียนหลานเอาไว้ตรงกลางหลังจากนั้นก็ปลดปล่อยปานยุทธออกมาวาดพื้นเป็นกรงขังหลังจากเสียงตวาดทั้งสามคนก็ทำการเอามือตบไปที่พื้นอย่างแรงพร้อมกับปรากฏดินโคลนมากมายพุ่งขึ้นมาจากดินและกลายเป็นกรงขังแห่งหนึ่งขังนาหลานเยียนหลานเอาไว้ภายในพอเห็นแบบนั้นนาหลานเยียนหลานก็ทำการกระโดดขึ้นพร้อมกับหมุนตัวอย่างเชื่องช้าแล้วทำการกวาดกระบี่กลายเป็นพายุกระบี่มากมายฟาดฟันกระหน่ำกรงขังสุดท้ายกรงขังก็แตกในพริบตาเดียวหลังจากเห็นว่านาหลานเยียนหลานสามารถทลายกรงขังได้ทั้งสามคนทำการตบมือไปที่พื้นดินอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นดินโคลนก็ผนึกกลายเป็นหอกยาวเล่มหนึ่งทั้งสามคนใช้หอกยาวนั้นแทงเข้าไปที่จุดหัวใจของนาหลานเยียนหลานเผชิญหน้ากับระดับจักรพรรดิ4ดาวถึง3คนนาหลานเยียนหลานไม่คิดจะประมาทแม้แต่นิดเดียวกระบี่ที่อาบด้วยรังสีของกระบี่นั้นก็ยังคงฟาดฟันต่อไปด้วยความรุนแรงและความกอกกิ่งเงาร่างทั้งสี่สายแรกคมกันยังดูเดือดควงรังสีกระบี่ฟาดฟันปรากฏล่องลึกบนพื้นไม่รู้กี่ร้อยต่อกี่รอยบุรุษทั้งสามคนรู้แล้วว่านาหลานเยียนหลานเกี้ยวกาดขนาดไหนพวกเขาจึงไม่ได้บุกโจมตีนางต่อแต่ใช้ปานยุทธธาตุดินที่มีคุณสมบัติในการป้องกันมากกว่าธาตุอื่นๆในการลดทอนพละกำลังของนาหลานเยียนหลานทีละเล็กทีละน้อย สำหรับกลยุทธ์ของฝ่ายตรงข้าม นางหลานเยียนหลานเองก็รู้แต่เนื่องจากถูกปิดล้อมอยู่จึงทำให้นางไม่สามารถมีโอกาสได้พักฟื้นปราณยุทธตัวเองดังนั้นจึงต้องทำการต่อสู้ต่อไปแบบนี้เมื่อไหร่ที่ปราณยุทธของนางหมดนั่นก็คงจะเป็นจุดจบของนางอย่างแน่กระบี่ยาวของนางหลานเยียนหลานก็ยังคงแทงใส่หอกทั้งสามเล่มและใบหน้าของนางก็เกิดการโกรธเกรี้ยวขึ้นมาพร้อมกับพลังปราณยุทธที่ถาโถมออกมานั้นพอถูกรังสีกระบี่ของนางหลานเยียนหลานฟันต่อเนื่องก็ทำให้หอกนั้นระเบิดกลายเป็นดินโคลนเหมือนเดิมแต่ทว่าไม่รอให้นางหลานเยียนหลานได้โจมตีซ้ำทั้งสามคนกลับทำการเรียกเสาหินขนาดใหญ่ออกมาทำให้นางหลานเยียนหลานต้องถอยหลังกลับไปรอให้ร่างของนางหลานเยียนหลานหยุดลงทั้งสามคนก็ทำการผนึกหอกที่เกิดจากดินโคลนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและตอนนี้ร่างกายของทั้งสามคนก็มีเกาะปานยุทธที่ผนึกขึ้นมาจากธาตุดินธาตุดินปกติก็เป็นธาตุที่มีการป้องกันหนาแน่นอยู่แล้วและยิ่งบวกกับเคล็ดวิชาของทั้งสามคนอีกความคงทนจึงยิ่งมากกว่าเดิมสมกับเป็นระดับจักรพรรดิ5ดาวร้ายกาจดังคาดแต่ตอนนี้จบแล้วปานยุทธในกายเจ้ายันได้อีกไม่นานมอบจิ้งจอกขาวธงหลิงให้พวกเราแล้วจะไว้ชีวิตเจ้า คำพูดนี้เจ้านำไปหลอกเด็ก3 ขวบเถิดพอฟังนางหลานเยียนหลานก็อดจะหัวเราะไม่ได้นางในวันนี้หาใช่ดารุณีน้อยเช่นปีนั้นการเคี่ยวกรรมหลายปีในทวีปมัชฌิมทำให้นางรู้จักคนมากขึ้น ทำให้นางเนี่ยท่องแท้ในสัจธรรมที่ว่าปลาเล็กกินปลาใหญ่คนอ่อนแอเป็นเหยื่อของคนแข็งแกร่ง ดื้อด้านหาที่ตายนักพอเห็นว่านาหลานเยียนหลานยังไม่ยอมอ่อนข้อยังคงแข็งขืนต่อไปทั้งสามคนเริ่มหมดความอดทนทำการประสานมือจากวงไกลและปลดปล่อยปานยุทธ6สายเข้ารวมกันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยม มหาพระสุธาศักดิ์สิทธิ์ เวทประสานดินหลังจากเสียงตวาดปานยุทธธาตุดินของทั้งสามคนนั้นก็ผนึกอยู่เบื้องหน้าของคนหนึ่งในพวกเขากลายเป็นปานยุทธมหาศาลพอเห็นว่าปานยุทธแข็งแกร่งที่ผนวกกำลังของทั้งสามคนนั้นทางด้านนาหลานเยียนหลานตอนนี้ใบหน้าก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากนั้นปานยุทธก็เริ่มขยุกขยิกกลายเป็นมังกรดินตัวหนึ่งมังกรดินตัวนี้แผ่คำรามออกมาแล้วพุ่งโจมตีเข้าใส่นาหลานเยียนหลานเวทประสานดินของสำนักตี้เหร่งไม่ธรรมดาจริงๆบุรุษที่อยู่บนต้นไม้อดจะพูดออกมาไม่ได้หลังจากเห็นทักษะยุทธนี้พอเห็นว่ามังกรดินพุ่งโจมตีมาอย่างไม่ลดละทางด้านของนาหลานเยียนหลานก็ทำการโยนจิ้งจอกขาวไปอีกทางหนึ่งนางใช้ปานยุทธของนางผนึกเป็นม่านสายลมเพื่อป้องกันมังกรดินตัวนี้เอาไว้มังกรดินพุ่งเข้าใส่ปราการลมสุดแรงนั้นคมวายุมากมายโจมตีใส่มังกรดินแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายมังกรดินลงไปได้หลังจากทั้งสองฝ่ายคุมเชิงได้อยู่แป๊บหนึ่งสุดท้ายลมพายุก็ถูกระเบิดหายไป หลังจากปราการลมสลายไปแล้วก็เห็นนารานเยียหลานได้อย่างชัดเจนมังกรดินตอนนี้พุ่งเข้าใส่นางเหมือนกับว่าจะทำการกัดเข้าไปที่หัวของนางภายในคำเดียวมังกรดินรุดประชิดนางเข้ามาเรื่อยๆในจังหวะนั้นนารานเยียหลานจะใช้ปราณยุทธของตัวเองในการขัดขวางแต่รู้สึกว่ามีพลังงานสีดำบางอย่างตึงร่างของนางเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่อาจทราบได้ พริบตาที่มังกรดินกำลังจะโจมตีนารานเยียหลานนั้นกลับเกิดแรงหมัดมหาศาลที่กระแทกลมมาทำลายหมอกแถวนั้นจนกระจายและต่อยเข้าใส่มังกรดินแบบแรง ชนิดที่ว่ามังกรดินเกิดการกระตุกหลังจากนั้นก็ระเบิดกลายเป็นแสงภายใต้สายตาของผู้คนทั้งหมดที่อยู่ที่นี่เหตุการณ์พลิกผันนี้ทำให้พวกเขาตกตะลึงแม้แต่บุรุษที่อยู่บนต้นไม้เองก็พุ่งสายตาไปทางบริเวณที่ลมหมัดนั้นซัดมาโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับไปแล้วจ้า